สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง อันนี้ก็เป็น part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะ โอ้โห เรามาไกลกันถึง part ที่ สิบเอ็ด เลย เนื้อเรื่องจากตอนที่แล้วก็คือเรา หนี เข้าถ้ำที่เป็นถ้ำน้ำแข็งนะ คราวนี้เราก็ต้องหนีเข้าถ้ำที่เป็นไฟ แล้วก็มีกันแค่สองคนอีกแล้วเหรอ ถ้างั้นเราก็คงต้องเข้าต่อแล้วนะ ที่รัก เธอพร้อมไหม เราต้องผ่านภูเขานี้ไปให้ได้นะซูโม่ ได้ ผ่านก็ได้ พร้อมไหม พร้อมแล้ว โอ้ มันให้เลือกอะ ภูเขาที่เป็นไฟกับร็อกพาดเฮ้ย อันไหนจะยากกว่ากัน อันนี้ไม่รู้ว่าเอาอันแรกแล้วกัน เข้าไปในภูเขาเลย เราต้องผ่านไปให้ได้นะซูโม่ ชั้นหนึ่ง โอ้โห แถวนี้เจอไฟรัวๆแน่เลย สงสัย กบของเรามัดคลิปจะได้โชว์ฝีมือ คือเรามีกันแค่สองตัว เพราะงั้นจะเจอบันไดปุ๊บก็ขอวิ่งผ่านเลยนะ กลัวแบบสู้ไม่ไหว ที่รักเธอทำได้ดีมากเลย อุ้ย แล้วมันเดินผ่านไฟได้ด้วยอ่ะ โอ้ สามสิบ ไม่โดน ตายแน่ อุ้ย ตาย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  เอาน้ำไปกิน เออ ขอบใจมากเลยนะซูโม่ที่ดูแลฉันอย่างดี แน่นอนเรามีกันอยู่แค่สองตัว ถ้าเธอตายฉันคงไม่รอดแน่ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ซันนี่ ถ้าซันเบลส พลังไฟทั้งหลาย แล้วก็พลังของน้ำ อ๋อ มันจะเพิ่มพลังโจมตีของท่าไฟ แล้วก็ท่าน้ำเนี่ยจะเบาลง เฮ้ย ขี้โกงว่ะ เป็นสภาวะอากาศ แล้วก็จะไม่ติด การแข่งด้วย โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อยากรู้ ไอ้ก้อนสีม่วงๆคืออะไร อันนี้อะไรอะ สีม่วงๆ กริมมี่ฟู้ด กริมมี่ฟู้ดคืออะไร ขอดูหน่อย กินปุ๊บ เอ้า ได้ bad status เอ้า แล้วจะได้มาทำไมเนี่ย นายเป็นร่างสามใช่ไหมเนี่ย โอ้หัวแบบเท่มาเลย เอ้า ยิงไม่โดน มันอยู่ทางแคบงี้ก็ยิงไม่โดนเหรอ ทำไมอ่อนงี้ ขี้โคลนไม่โดน ปุ่ม ขี้โคลนหมด เอ้า สลบเลย เอือ ดีนะ มีไอเทมชุบชีวิต โอ้ย อากาศร้อนอีกแล้ว โอ้โห ร่างอะไรวะนั่นนะมึง เอาน้ำไปกิน อึบจุบ อร่อย อร่อย ปลาหิน แล้วก็ เอือ ตายดิ เออ โอ้โห ร่างสาม ร่างสาม เจอแต่ร่างสามเหรอ ไปเก็บไอเทม แล้วก็ไปกัน อ่า ผ่านแล้ว เสียงดับ <laughs> ซูโม่พวกเรามาถึงจุดพักอีกแล้ว แสดงว่าเรามากันครึ่งทางแล้วนะที่รัก เรามากันได้ถึงเนี่ย เราต้อง ไปถึงเป้าหมายได้แน่เลย ไปกันเถอะ Go on yes โอ้ยโดนหลับ อ้อจะมาหลับอะไรหน้าสตูอือ ตื่นดิฟื้นฟื้นเออ ไม่ฟื้นด้วย นี่มันร้านขายของ มาสู้อะไรกันในร้านขายของ เออ ไม่ดีนะอย่าสู้กันในร้านขายของเลย อย่าฆ่าเพื่อนฉันอย่าฆ่าซูโม่โอ้ยมันเห่า กระเด็นเลยอะ โอ้มันคำรามทีเดียวกระเด็นงี้เหรอ กระเด็นแบบสุดติ่งเลย นี่ไงบันไดไปเลย อ่ะ เสียงดับ โอ้โหไฟแบบ เป็นโค้งๆเลย นี่มัน ที่สูงสุดของ ภูเขา เบลสใช่ไหมเนี่ย Mountain Blaze นี่มันสุดยอดไปเลยสุดยอดกว่าพลังไฟที่ห่างฉันอีก ฉันรู้ว่ามันเป็นภูเขาไฟนะ แต่ว่าทำไมไฟมันรุนแรงขนาดนี้มันผิดปกติใช่ไหม เนี่ยมันกำลังเกิดภัยพิบัติใช่ไหม โอ้ยังกระเตาผิงเลย ร้อน จะสุกแล้วจะเกรียม ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วมันอันตรายเราไปกันเถอะรีบออกไปกัน หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ พวกเจ้า ฮะ อะไรอ่ะอยู่ดีก็มืด ข้าได้ยินเสียงภูเขากำลังร้อง ด้วยความเจ็บปวด ใคร ทำอย่างนี้กับภูเขา พวกแกใช่ไหม ฮะ มะไม่ใช่ฉันนะเราบริสุทธิ์นะเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่ผ่านมาเฉยๆเราหนีมาเราหนีตาย มึงอย่าบอกนะว่ากูจะเจอนกในตำนานอีกแล้วอ่ะ อ๋อไฟเยอร์ โอ้ยกูต้องโดนแล้วกูมีสองตัว ภูเขาโกรธแล้วฉันก็โกรธเหมือนกัน โอ้ในแต่มันชื่อมอลเตรสเนี่ยมันชื่อไม่เท่เลยมันชื่อไฟเยอร์ <laughs> ฉันชื่อไฟเยอร์ไม่ได้ชื่อมอลเตรสชื่อมันไม่เท่โอ้ยแล้วมันหัวล้านมีผมขึ้นมา ฉันจะไม่ให้อภัยใครก็ตามที่มาทำอย่างนี้เตรียมตัวตายเออกูตายแน่เลยกูว่า โอ้ my god ซูโม่มึงเอาไง แล้วมึงยิง ตายแน่เดี๋ยวก่อนนะ ซูโม่มึงลองดูดิมึงมี item อะไร เจ๋งๆไหมไม่มี ซูโม่มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วยิงน้ำใส่มันสามเอ็ด ถ้ามันพลังเจ็ดร้อยเหมือนกับไอตัวนั้นกูตายเออ แย่แล้วเดินแยกตัวกันก่อน โอ้ยมันเพิ่ม agility อะ double speed โอ้โหมันกระปือปีกปับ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 เลย ยิงน้ำ โอ้ยทำไมเราเสีย พี พี เพิ่มอ่ะโอ้ยิงไฟสองที่สามที่ โอ้ยดีนะดียืนแยกกัน อืมคงไม่แบบว่าใช้ท่าอะไรแบบบูมเดียวแล้วกูตายไปเลยอย่างเงี้ยนะ แล้วพลังเจ็ดร้อยนี่จะสู้ได้เหรอสมมติถ้าพลังเท่ากับทันเดอร์ พลังไม่ได้เจ็ดร้อยใช่ไหม ยิงน้ำใส่เลยเออ เออหยิบสอง ที่รักทนหน่อยนะจ๊ะ แทงให้พี่หน่อย โอ้ยเฮ้ยโอ้มันเดินเข้ามาใกล้หนึ่งช่อง เออ โจมตีแม่นน้อยลงเออยี่สิบ ยิงมันโอ้ย มันใช้ท่าอะไรใส่เราก็ไม่รู้ทำให้เราเสีย พี พี มากกว่าเดิมอ่ะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ซูโม่เติมเลือดให้เร็ว ทูบ็อก ซูโม่เติมเลือดให้ที่รักหน่อยโอ้แล้ว เลือดจะหมดมีแค่ห้าอัน เติมไปอีก ขอบใจมากเลยซูโม่ Dragon Rage อยากรู้อะว่าแบบ อะ กำลังจะบอกว่าอยากรู้ว่าถ้าเรายิงขี้โคลนใส่เราจะยิงมันโดนไหมเติมเลือดก่อน บึ้ม เอาไป โอ้ พลังเท่าไหร่อ่ะ ลองยิงดูไหม ไม่โดน ไม่โดนจริงๆด้วย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยสู้กับนกในตำนานสองตัว แล้วตัวแรกนี่มีมากันเจ็ดตัวนี้เรามีมากันแค่สองตัว สู้มันสู้มันโอ้ยโดนไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมที่รักของฉันถึง ไม่ยอมยิงท่าอะไรเจ๋งๆอะ เอาไปน้ำเอาไปดื่มเชิญดื่มน้ำ โอ้ยไม่โดนเลย เออยิงมันดิยิงมัน สู้มันสู้มัน อ้อย สามสิบสามแน่นี่แน่เชิญดื่มน้ำก่อน นี่แน่ อ้ว ต้องอีกทีนึงปุ๊บ นี่แน่ Ember Ember เออ อุ้ย Wing Attack ดีนะไม่โดน ยิงน้ำอีกน้ำจะหมดยังเนี่ย โอ้ยน้ำหมดแล้ว เออ เอ้าชนะพอดีเลยเย่โอ้ไม่น่าเชื่อว่าสอง ตัวสู้กับนกในตำนานได้ เป็นไงล่ะ อ๋อ เจ็บปวดเหลือเกิน อ๋อ ฉันไม่อยากยอมแพ้ ฉันยังสู้ได้ เฮ้ยพอเหอะนาย ฉันไม่ได้ตั้งใจมาสู้กับนาย ฟังเราก่อนนะ เราไม่ได้มาสร้างปัญหาให้ เราแค่หนีมา เราหนีตายมา แล้วก็ อย่างที่นายรู้นะว่า ภูเขาเนี้ยไม่ใช่แค่ที่เดียวที่มันกำลังเกิดภัยพิบัติ ตอนนี้มันเป็นทั่วทุกที่เลย แล้วเราก็ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตอนนี้เรากำลังหนีตายกันอยู่ เราอยากช่วย pokemon ตัวอื่น จากภัยพิบัติเหล่านี้ จุดๆๆจุดๆๆจุดๆๆ พูดจริงปะเนี่ย แน่ใจนะว่าไม่ได้โกหก พูดจริงๆเราหนีตายมา แล้วเราก็แค่อยากจะช่วยทุกคนฉันไม่ได้โกหก ถ้าคิดว่าโกหก ก็ดูตาฉันสิตาซึ้งๆของฉันจุดๆๆมองมองเข้าไปมองอีกสิซูมเข้าไป ดูตาซึ้งๆของฉัน โอ้ยไม่อยากจ้องตามมึงแล้วอ้า เฮ้ยเชื่อก็ได้ ฉันคิดว่านายไม่ได้โกหก โอ้นึกว่าจะต้องไปเกิดใหม่ซะแล้ว โอ้ยขาอ่อน นายผ่านไปได้ ผ่านภูเขานี้ไปได้เลย และ ก็สัญญากับฉันนะ สัญญาว่าอะไรมึงจะให้กูกอบกู้โลกใช่ไหม สัญญาว่านายจะไปหาว่ามันทำไม โลกเราถึงเป็นอย่างนี้ แล้วก็หยุดภัยพิบัติเหล่านี้ หยุดการทำลายล้างและความทรมาน ได้เลยฉันสัญญา ฉันไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ โอ้ยบอกว่าได้ก็ต้องได้สิ อ๋อเราจะทำให้ดีที่สุด ตอนเนี้ยเราถูกตาม ถูกไล่ล่า ไม่รู้จะไปทางไหนดีแต่เราเป็นทีมช่วยเหลือ ตอนเนี้ยเราอยากให้ใครใครมาช่วยเราไม่ใช่ เราจะต้องหาให้ได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ฉันสัญญา เฮ้อไอ้ร่างหนึ่งกระจอกกระจอกอย่างแกเรามาสัญญากับฉัน ฉันจะจำไว้ละกัน แกจะต้องตั้งใจทำนะ ฉัน เชื่อว่าแกมีศักดิ์ศรี ฉันจะ ไม่ให้แกลืม ความกล้าที่แก สู้กับฉัน อ้อมึงขี้ขู่กูจัง โอ้ยมึงเป็นไรมึงคันตูดเหรอ ไม่ใช่ไม่ได้คันตูด ฉันแค่เตรียมตัวที่จะบิน มันต้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ดูสิ แค่บินเฉยๆ มันก็ต้อง show off ก่อน ไปนะ เจอกัน อ้อโอ้โห มึงบินเฉยๆ อู้รอดไป ซูโม่มันน่ากลัวมากเลย ดูสิน้ำตาไหล แต่ก็ดีใจนะ ที่ไฟเยอร์เขาเข้าใจเราแล้ว โอ้ย นึกว่าจะต้องกลายเป็นกิ้งก่าย่างซะแล้ว เราไปจากที่นี่กันเถอะ ซูโม่ผ่านภูเขามาจนได้ เอาจริงๆนะ ถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเจอฟรีเซอร์กูก็ไม่แปลกใจแล้วแหละ มาให้ครบเลยนะ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เราเดินกันมาไกลเหลือเกิน โอ้แล้วทางข้างหน้าแบบซิกแซกซิกแซกนะในภาพ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน อยากพัก พักตรงไหนดีซูโม่ โอ้แต่วิวอ่ะมันก็แบบมหัศจรรย์จริงๆเนาะ ไม่ได้บอกว่ามันสวยนะ แต่บอกว่ามันแจ๋ว ดูนั่นสิซูโม่ โอ้ภูเขาน่ะ ที่เมื่อกี้เราเพิ่งเดินผ่านมา ดูจากตรงนี้มันเล็กไปเลยเนาะ โอ้มันเป็นทางที่ไกลจริงๆที่เรามากันน่ะ จุดๆๆๆซูโม่ ฉันอยากจะบอกว่า ฉันรักนาย ไม่ใช่ มันยากเหลือเกินนะที่เราจะผ่านมาได้อะ ฉันสงสัยว่าแล้วคนอื่นที่พยายามตามเรามา เขาจะลำบากกันหรือเปล่า มึงยังจะไปห่วงเขาอีกเหรอ เออ ฉันแบบ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครตามเรามาได้แล้วมั้ง อันแรกก็คือ น่าจะมีใครผ่านมาได้เหมือนกันนะ อันที่สองก็คือ อืม คิดว่าคงไม่มีใครผ่านมาได้แล้ว เอาจริงๆนะ ไอ้ทีมผู้ร้ายอ่ะมันต้องผ่านมาได้แน่ๆเลย แต่ว่าเราต้องให้กำลังใจกันเองไว้ก่อน ใช่แล้วแหละ คงไม่มีใครตามเรามาได้ นั่นสิ นายก็คิดอย่างนั้นใช่ไหม งั้นเราพักผ่อนกันก่อนดีไหมล่ะ เออ เราเก่งนะ อืม งั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องหนีแล้ว ค่อยๆเดินก็ได้ ฮ่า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 ฮู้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 แต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ ซูโม่ เราลืมคนเหล่านั้น ลืมอาราคาซามทีมไป ที่เขาอ่ะ จะตามล่าเราอาราคาซามทีมต้องตามเรามาได้แน่เลย เออเราไม่มีทางเลือกเราต้องไปต่อ อย่าเพิ่งพัก เดี๋ยวเกิดมันตามมาทันแล้วก็เราตายแน่ เราต้อง ตั้งใจ คิดในแง่ดีไว้ เอามึงเศร้าเองแล้วมึงก็ ลุกขึ้นมาเอง ซูโม่เป็นไรไปอ่ะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอ ไม่รู้สิ มีอะไรเหรอ เหนื่อยเหรอ นายเหนื่อยหรือเปล่า ถามว่าฉันเหนื่อยหรือเปล่าเหรอ เขาพยายามจะจับเราเราไม่มีเวลาพักหรอก แล้วก็ จำได้ไหมที่ฉันบอก ฉันบอกว่าฉันจะไปทุกที่ที่นายไปเลย ซึ้งว่ะน้ำตาจะไหล เฮ้ยอย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะอย่าเศร้าไปฉันพูดจริงๆฉันโอเค ไปกันเถอะซูโม่ เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ แต่เราไม่ได้รักกันใช่ไหมเนี่ยอือมึงเป็นแค่เพื่อนกูเหรอมึงยัง friend zone อยู่ไหม แล้วซูโม่ก็เดินทางต่อไป หาที่ที่จะต้อง อ๋อไปทางเหนือนะเขาไปทางเหนือกัน ผ่านภูเขามากมาย ผ่านหนองน้ำเน่าๆ ไปถึงโอ้กูว่าแล้วอ่ะถ้าเจอฟรีเซอร์ก็ไม่แปลกเลยมันบอก ไปถึง Frozen Cliff ไปถึงหน้าผาที่ เย็นเยือก แล้วก็ไปเจอที่ เออไปอยู่ที่เมืองแห่งหิมะ เต็มไปด้วยน้ำแข็ง พายุน้ำแข็ง โอ้ฟรีเซอร์แน่นอนครับงานนี้เจอกูไม่แปลกใจแล้วแหละรอบเนี้ย หนาวว่ะโอ้ยฉันเป็น pokemon ไฟด้วยมาอย่างเงี้ยโอ้ยเป็นหวัดฮัชิว โอ้ น้ำมูกไหล น้ำมูกไหลก็มาใกล้ๆสิจ๊ะจะได้กอดกันไว้ จุดๆจุดๆทำไมมันเหงาอย่างเงี้ยที่เนี้ย หิมะก็หนาตึ๊บๆฉันไม่เห็น pokemon ตัวอื่นเลย มันเหงาจัง มีกันแค่สองคนเหรอเนี่ย ฮะ ข้างหน้ามันอะไร ข้างหน้ามันตัวเท่ๆตัวนี้มันตัวอะไรตัวเท่ๆนั่นนั่นมันอะไรนะ แต่เขาไม่ได้ตกทุกข์ได้ยาก ฉันว่าเราคงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเพราะว่าเอาแค่พวกเราเนี่ย มันเหมือน pokemon เลยเนาะ ตอนนี้พวกเราก็ตกทุกข์ได้ยากอยู่แล้วเราช่วยตัวเองก่อนดีกว่า โอ้ฉันเห็นใช่ไหมไม่ได้ตาฝาดนะเมื่อกี้มันเป็น pokemon เนาะ โอ้แล้วมันมาทำอะไรที่เนี่ยล่ะที่นี่มันหนาวหนาว แต่คิดมากไปก็คงไม่ช่วยอะไรเราไปกันดีกว่า เราต้องเดินต่อไป โอ้ เดินมาตั้งไกลแล้วโอ้นั่นมัน ซูโม่ดูสินั่นมัน อะไรสวยๆหรือเปล่า โอ้ ต้นไม้เป็นน้ำแข็งเลยอ้าวมันก็แข็งตลอดทางปะวะ อ๋อแข็งกว่าเดิมเมื่อกี้แค่แบบเย็นๆโอ้สวยจังเลย ดูสิสวยสวยเออมันก็สวยจริงๆว่ะแม่งแบบ ภาพเกมนี้ซื้อสวยมาก มันสวยนะ แต่ว่ามันจะต้องลำบากมากแน่เลยที่เนี่ย มันก็ไม่มีทางเลือกนะเราก็ต้องผ่านไปให้ได้อู้ โคตรหนาวเลย <laughs> ทำไงดี ฉันไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยฉันมีแค่ผ้าพันคออะ แต่เราก็ต้องไปต่อเนาะ แล้วนายอ่ะจะเท้าแข็งก่อนปะเนี่ย เราต้องเตรียมตัวต่อ แล้วก่อนที่เราจะไปไหนต่อเนี่ย ก็คงต้อง ฝากไว้แค่นี้ก่อน รอบหน้าเราคง ได้เจอกับฟรีเซอร์แน่นอน ไม่พลาดแน่นอน ไม่ใช่ฟรีเซอร์จากดราก้อนบอลแซดนะฟรีเซอร์ ของ pokemon มันเป็นหนึ่งในนกในตำนานของภาคแรกสุดโหด แต่ว่าเรามีกันสองตัวสู้ได้เนาะ ทรัคสู้ได้นะใช่ไหมพูดคุยกันหน่อย มันหนาวว่ะซูโม่ไปกันเถอะ เออ ได้ เราปิดคลิปกันก่อนนะ ลาก่อย